ปึ๊บ ไฮจิดิเซอร์ ฮอกจะมา อึง นี่อะไรเพื่อนๆ เดี๋ยวเหรอสองใบนี้
ว้า
ว้าว
วลิซาดอน
วิสตา
มาใส่ซองให้ ว้าวลิซาดอนนะครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับวันนี้โทริจากช่องโทริพานั่งรถไฟวันนี้โทริ ที่จะมารีวิวเปิดกล่องโปเกมอนรุ่นสตาร์เบิร์ด นั่นจะเป็นลายกล่องอาร์เซอุสแล้วโทริไม่แขก ผู้ช่วยอีกแล้วพ่อนั่นเอง
สวัสดีครับ อ่ะเปิดกันเลยนะ
โอเค โทริไม่อยากขอช้า โทริอยากที่โทริอยากได้คืออะไรรู้ไหม มีอาเซโทริอยากได้อาร์เซอุสแต่เคยได้แล้วแหละ เนี่ยเหมือนกันได้ครั้งที่แล้วไง
อันนี้เป็นกล่องที่เท่าไหร่คะที่น้องโทริแกะ
กล่องสอง
กล่องที่สอง มีคำเตือนไหมว่ากล่องนี้ห้ามทำอะไร
มี
อะไรจ๊ะ
แต่ไม่ได้ติดแต่โทริรู้
อะไรจ๊ะ
นั่นก็คือห้ามอมห้ามกินห้ามตาเล่น
โอเค
ใส่กัน
ดูนะจะไล่จากข้างบน
จริงๆอ่ะมีมีการ์ดทองด้วยนะ
ไล่นะครับ
คืออาเซอุสทองมีคืออะไรรู้ไหมเพื่อนๆอาเซอุสทอง
อืม
กับอะไรรู้ไหมดอนทอง
อืม
ที่โทรี่อยากได้ดอนทองที่สุด โทรี่อยากได้ดอนทองที่สุด
เอาเลยอ่ะตรงที่หนึ่ง
มา หยิบไม่เข้าเลย หยิบไม่ออก อีกแกละสอง
หันหน้ามากล้องเลย
โอ้ย
หันมาหันมาทางให้เพื่อนๆดูหน่อยสิน้องโทริ
เหรอ
ใช่
อีเกีย โอ้ยไม่ออกเลยเพื่อนๆ
ดูซิวันนี้โทริจะเกลือ
เปิดเปิดลงกระโต๊ะเลยก็ได้เปิดลงกระโต๊ะเลย
วันนี้บล็อกนี้โทริจะเกลือไหม
จะทำไงดี คาโมนากิ
เปิดลงเลยเปิดลงข้างหน้าเลย
หนึ่งตึ้ง ฮิตราน
นี่รัน
ลิไม่อยากเปิดลงหรอก
อืม
หนึ่งซองผ่านไป
อ่าสองที่สอง
ตึ้งอุ้ยเอาออกยังไงดีเพื่อนๆ ขอใช้อีกมือหนึ่งช่วยหน่อยเอาเฮ้ยปีนไปที่ห้า โกลิงอุ้ยออกไปสองตัว
ได้อะไรน้องโทริ
ใบแรกคือโกลิง โคล่า มันเพื่อนตัวอะไร คาซารุ บูเบอร์ บูเบิร์น บูเบอร์บูเบอร์ติดเรียกผิด ได้อยู่ ป๊บ ไฮจิดิเซอร์ พบจะมา อึง นี่อะไรเพื่อนๆเดี๋ยวนี้เหรอต้องไปนี้
ว้า
ว้าว
ว ตารุ่น
วิต้า
มาใส่ซองให้ ว้าวนี่ตาทำนะครับเพื่อน
ใช่ไหมพ่อ อืมนั่นก็คือดอน vstar ที่โทนี่หาแต่แค่ไม่ลงเอง
ๆเราไปเปิดซองกันต่อไปเร็ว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 
ตอนที่ห้าเพื่อเพื่อได้ลุง
ซองที่ห้า
อืม นี่เดียวรู้ ลูกซีโอ ได้วิการ์ดผู้หญิง ก็แพงอยู่ ก็ดีอยู่ดีนะ
เทรนเนอร์
ก็ดีอยู่การ์ดเทนเนอร์
อ่ะไปซองต่อไปซองต่อไป
การ์ดเทนเนอร์
อืมที่ตรงนี้
อืม วิ ไปยังไงก็ดูโกงอยู่นะ นอกิคิ ปู เนี่ย ตัง เออตื้อตื้อ เฮ้ยต้องลุ้นใบนี้นะ
เกลือนะครับเกลือ
ใช่อันนี้ก็แต่โกลุขอใส่ไว้ก่อน
เลย ตัวลูกชอบนะชอบ
ตัวนี้จะ เฮ้ยตัวอะไร ตลกของเอ็นนี่
อ่ะซองต่อไป
อืม ต่อไปได้อ่านอุดไหมวันนี้
ลุ้นลุ้นต่อไปลุ้นต่อไป
อาเซอุ ทาเกคิ ตะดึก
อุ้ยได้
ปิงไฟเยอร์
นี่ฟลอย
ความสามารถไม่ค่อยดี
เอกรถไฟรถชน นะครับ
อ่าซองต่อไปซองที่เท่าไหร่แล้วนะคะ
ขอหันหน้าไปอีกนี้แทนได้ไหม แล้วโทริจะดูขอบหันกลับไปดูขอบเฉยๆอืม จะมาร่างสอง ตัวอะไร ตัวอะไร อืมก็ลุ้นยังเหรอ ตึง ปิ้ง เฮ้ยอันนี้กิลัมมี่ ปิ้งใบที่ยังลุ้นคือ บูเบิร์น บูเบิร์นใบนี้โทริก็ชอบอยู่นะใบเบอร์บูเบิร์น ใบนี้ก็ดีอยู่แต่ โทริชอบอยู่
อืม
อีกหนึ่ง อีกอันหนึ่งการ์ดเทนเนอร์
เนอร์
ผู้หญิง
ผู้หญิง
แพงไหม
ไม่รู้ไม่แพงนี่พวกฟลอย
เก็บเงินสินะ เอเลบู
เลยเลย
ตึง ตึงอุ้ย
อุ้ย
อะไร
ดอนล่างพื้นฐาน พิกาดอนล่างพื้นฐาน โอ้
ว้าว
อยากได้
อ๋อเป็นหนึ่งคู่แล้วที่สะดอน
<laughs> รู้สึกดีรู้สึกดีรู้สึกดี
แต่คู่กันแล้ว
อุ้ย
ไป
ซองต่อไปซองต่อไปอาเซอุสไม่มามาแอบดอน
เนี่ยก็ยังดี
เอส อาร์ ยังไม่ออกนะ
มีโกซารุ ปิ๊ปปี้ จึ๊ง ปิ้งมานะฟี่ ใบสุดท้ายได้โปเกมอนในตำนาน
อะไรนะคะ
ใบสุดท้ายได้โปเกมอนในตำนานแต่ไม่ใช่อาร์เซอุส
ตัวอะไรเหรอลูก อ๋อ ทอนาเลทอเนลอสโอเคอ่ะ
ขอกระซิบข้างหูพ่อแป๊บนึงนะเพื่อนๆ
อ่ะ
อันนี้ครับโปเกมอนตู้ตอนนั้นของอันนั้นแล้วเราจะตีแต่มีแค่คนเดียว
อ๋อ อยู่ในเด็กใช่ไหม
ไหน
อ่าโอเค
นี่คือการกระซิบนะคะทุกคน
อ่าโอเคอ่ะต่อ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 
ต่อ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 
ห้ามบอกใครด้วยเฮ้ยอันนี้ยังไม่หมด อีเกีย นิปตา
เลยเลย
นาชิตึงอาซีอูด
ให้พ่อใส่ซองเลยโอ้โ
อุ้ย
ไม่หล่น
ห
การ์ดหล่น <laughs> ก็ไม่เคยดีเลย วันนี้เราจะได้ทองสักใบไหม
อาเซอุส
มีไหม
เรายังมี ทองต่อไปกันครับ
อ่ะ ซองต่อไปเลย
อืมโกโล ตัวนี้ ตัวนี้ ตึ้ง กระเบียด แล้วก็ตึ้ง ได้เอเลบูร่างสองก็
อืมนั่งสองเลยเอลิบู เอลิจิเบิลใช่ไหม
เอลิจิเบิล
ชอบเหรอ
ผมจำชื่อเป็นเอลิจิเบิลทุกทีเลย
อ๋อก็ถูกนะ เอลิจิเบิลก็ถูกนะ
เอลิจิเบิล
ซองต่อไปซองต่อไป
รู้สึกใบนี้จะดีอยู่นะ
โอ้โหยังไม่ได้เปิดเลยลูก
โทริเห็นขอบ มูคูเบิร์ด กับผู้หญิงราคาแพง
ชิโรนะ ชิโรนะอุ้ย เอส อาร์ นี่นะ ใบนี้ เอส อาร์ หายาก
ไหนไหน
ปิงปอง
เดี๋ยวขอดูการ์ดหน่อย เอส อาร์ ก็จริง
เป็นฟลอยลุง
<laughs>
หายาก
เย
อยู่ในซองที่สิบสาม
้ ซองที่สิบสามได้ เอส อาร์ Lucky Number
ดีเหมือนกัน
อ่ะต่อไปต่อ
ดีนะ
ดูดิพอ
ไป
จีรามีเตอร์ ใบไซส์ลาคูล่าแต่ไม่ใช่ใบที่ต้องลุ้น
เฮ้ยได้เข็มขัดนี่นะ
อะไรได้บ้างเหรอ
เข็มขัดใบนี้เอาไปเล่นในเด็กมิว
เหรอ
ใช่เก็บไว้ดีอ่ะ
ใส่เลย
ไป
หนึ่ง
มาเพื่อนๆลองต่อไป โกลิง
อืม
โน้ตพาร์ท
วาง
เลย
อะไรอ่ะ โยนัว
โดนัว
อ๋อไม่ใช่ฟอย
ก็ดีเหรอ
ไม่รู้สิ
ที่เหลือเวลาเยอะที่สุด ให้ได้เลยนะเพื่อนๆ อูเบอร์ มีร่างสอง ได้การ์ด
อะไรอ่ะความใส่ใจของเซเลน อะไรเนาะสมบัติของการเทรนเนอร์
โอโล นิโคล่า ลูคาริโอ
คาริโอ
ขอได้ลูคาริโอ
ที่
ได้ไหม เออ นิปา
กลับด้านลูกค่ะกลับด้านค่ะ
จริงด้วย นิปา เบเบเตอร์ ตื้อ ตื้อไปนิดหน่อย
เกลือนะคะเกลือ
ใช่ ชอบอย่างเดียวมันติดอย่างแต่เกลือ ชอบแต่เกลือนะเพื่อน
ขนมไง
อ้ว ปิโกซารุ อันนี้ไม่รู้ชื่ออะไร รุนบิวล่า ตื้อ เป็นมานาฟี่ ไอเทมชุบชีวิต
อืม
เพื่อนไอเทมชุบชีวิต ที่ทิวเลือดโปเกมอนตัวไหนได้ยี่สิบ
แล้วไงอะลูก แล้วมันก็ชุบชีวิตให้มีชีวิตขึ้นมาใหม่อะเหรอ
ก็
สิบของกล่องยี่สิบทุกคนแหละเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ดูเลือด
ไม่ไม่ไม่ใช่ชุบชีวิตให้มาใหม่บางทีแบบมันจะรับความเสียหายแบบหกสิบห้าสิบ
ใช่ไหม
สิบอย่างเงี้ยแล้วเราก็ใช้บางทีเราเหลืออยู่ห้าสิบนะเราโดนโจมตีอันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือพลัง
อืมแบบนี้นี่เอง
เมื่อโดนโจมตีไอ้ตัวนี้มันจะมีไอ้ที่พลังโดนขีดเข้าไป แล้วพอเราเอาไอ้ตัวเนี้ยไอ้ชุบชีวิตไปอ่ะ
อืม
พลังโจมตีก็จะหายไป
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
ก็จะหายไปยี่สิบ ได้หนึ่งคนอย่างนั้น
โอเคอ่ะไปซองต่อไปเลย ซองที่เท่าไหร่แล้วครับคุณพ่อ
อ๋อสี่สิบแปดอ่ะใช่ ไปหมดละ
ใกล้หมดแล้ว ใกล้จะหมดแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
อ้าว มีแค่วีเหรอ
เฮ้ย
อ่ะอ่ะ อุ้ย
<laughs>
อุ้ย
อดลุ้นเลย
จะ ชิ
ดอนคาราสึ
มันคาราสึวิวัฒนาการจากยามิคาราสึ
อ๋อ
ขอดูหน่อยนะ ขอดูหน่อยรุ่นอะไร หาอา
อ่าถ้าอะไรถ้าฟาดกระเป๋าหนักติดไอเทมได้สูงสุดสี่ใบ
เออทำแฟกกับเขาหนัก
แล้วก็ท่าโจมตีแล้วก็ดูการ์ดบนมือได้อีกดูการ์ดบนมือคู่ต่อสู้ได้อีก
ขอเรียกว่าปีกเหล็กได้ไหม
อะไรนะ
ขอเรียกท่าว่าปีกเหล็กได้ไหม
ถ้าปีกเหล็กอ่ะ
ปีกเหล็กอ่ะเร็วเร็วซองที่เท่าไหร่แล้วนะคะสิบเก้า ตึ๊ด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 ตึ
รู้สึกจะดีนะเพื่อนๆ
๊ด เกลือไม่เกลือ
ตอนนี้
เกลือไม่เกลือ
ที่สิบเท่าไหร่เจ็ดสิบเก้า
เฮ้ย มูคูรุ
ตึ๊ด
เชมิน
ฮะ
เชมิน
อะไรคือชิมิน
ก็โปเกมอนล่ะอันนี้ไง
ไม่เห็น
ก็นี่ไงเชมิน
โอเค
ดวงดีจังเลย ได้เชมินแล้วใบที่โทนี่อยากได้มา
อืม
อยากได้ตั้งแต่ทำคลิปรอบแล้วด้วย
อ๋อเหรอยังไม่ได้เอาดีแล้ว
ใช่
โอ้ย
ขอดูหน่อย อ่า
ชอบใช่ไหม
ดอนคาร์สเชมินฉันได้ได้แล้ว
จะได้ได้แล้วพ่อเปิดมั่งพ่อเปิดมั่งเขาเรียกว่าเกลือไหม
เดี๋ยวแน่
เกลือแน่นอน
ปึ๊บปึ๊บอุ้ย
พอนี้พอ
ไหนเนี่ยมองไม่เห็น
อะไร
เกลือหน่อย
นี่พ่อนี่พ่อเปิดใบสุดท้ายนะ
อ๋อเหรอตัวอะไร
นี่พ่อเป็นรุ่นใบสุดท้ายชัดๆพ่อรู้ไม่มีข้างหลังเลยด้วย
อ๋อเหรอเกลือ <laughs>
พ่อรีบเปิดเกินเลย
อ๋อ
มีสองท่าเทียนเลยแล้วพ่อ
สองที่ยี่สิบสองยี่สิบสามประมาณยี่สิบสี่ อีกห้าซองในกล่อง
คามวนนากิ
ส่งให้ดูทางนี้บ้างสิ
อูเบอร์
ตึ๊ด
อุ้ยเอลคุณ เอลคุณล่าง
อ่าแล้วคุณ
วีตา
ไหนเอาคุณไหนขอดูหน้าหน่อยสิเป็นยังไงแม่ไม่รู้จัก
อ่า
มีสิสองแป๊บนึงนะ
มัน vstar ด้วย
เราเคยจะมีแล้วนะ
เหรอ
มีแล้วจริงๆ แม่จริงจริงจริง
อ๋อหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เอง
ที่ เนี่ย
สาม อา
นี่ โอ้วันนี้เราจะได้
โอ้บล็อกนี้ดีจังเลยอ่ะ
วันนี้เราจะได้จะได้รู้กันบ้างไหม
จะได้เอชอาร์ไหมเนี่ยมี เอชอาร์
อ๋อ
บ้างไหมเนี่ย
อ่ะดูซิดูซิ
จะได้อาเซอุสรุดล่าง
เอช อาร์ ไหมไหมเนี่ย
ได้แม็กไหม จะได้อาเซอุสวิสตาร์ด้วยไหม
ลุ้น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 ต่อไปลุ้นต่อไป
ได้สมุด vstar ไหมวันนี้
ลุกซิโอตึ้ง
เกลือนะคะเกลือ
ซูเปอร์บอล
เฮ้ย
ซูเปอร์บอล
Hyper Ball เว้ยใบนี้ใช้ได้เดี๋ยวไว้เล่นใน deck
อะไร
สำคัญสำคัญอยู่ตอนนี้
เหรอ
ได้
Hyper Ball Hyper Ball
อันนี้เล่นใน deck สำคัญกันอยู่ตอนนี้
ให้แม่ดูเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวไม่ใช่โปเกมอนนะ
อ่ะให้เพื่อนๆดูนะ
เป็น item
เอาหาอีกแล้วใบนี้
ต่อ
ใช่
การ์ด item อ่าจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วอ่ะลุ้นต่อไป
เดี๋ยวกี่ซอง
ลุ้นต่อไป
เดี๋ยวกี่ซอง
เหลืออีกเท่าไหร่สี่สามเจ็ดซอง
ซอง
สองยี่สิบสามละ
จะได้เคมิน vstar ไหม
อืม
เดี๋ยวดูสิ
เราจะเดินลุงไหม
ใช่หรือว่าจะได้อาเซอุสลง
เดินลุงเดินลุง
ด้านลุงอาเซอุสลุงด้านลุง
ลุง
เฮ้ยอาเซอุสสองพูดผิด จะมา ส่งที่ทางเพื่อนๆ ออกไปไปก่อนแม่นะ ตอนนี้เราออกไปก่อน อิมเทล อิมเทลไปใช้เรียกโคล่า อิมเทล
รอยขึ้นฉุกเฉิน water arrow ไปให้พ่อใส่ซองไว้จะได้ไม่เป็นรอย
นี่ฮอกตามะ อิมเทลอุ้ยเราได้ร่างเรียงครบสามร่างแล้วนี่นะ
เอาเรียงเลยเหรอ
อืมก็อิมเทลเป็นร่างสามของจามะ
อ๋อ
พอแล้วพ่อได้รักสองมาแล้วด้วย
เอาสองมีใช่ไหม
ใช่พอดีเลย
ใส่ซองเลย
เรียงด้วย
จะได้ใส่กระเป๋า
จะได้ร่างเรียงกัน จะดีกันบ้างไหมวันวันนี้ขอให้ดีเยอะกว่านี้อีก ทำไมวันนี้ของที่อยากได้ได้ถึงได้น้อยกันเนาะ
อ่าซองต่อไป
มีปลา
ตื้อ
เป็นนี้
พัสดุ
ตึ้ง
อุ๊ยอะไรน้ำตก
ไม่ใช่ลาวา
เพราะว่า
ลาวาแวกมา
อะไร อ๋อให้คอมโบ
ใส่ใบนี้หน่อยจะได้กลายเป็นโกกาคารุร่างสองอ่ะ เลือดผลจะได้ใบดีไหม อยากรู้จังเลย
เกลือไม่เกลือซองนี้
ใช่ต้อง ไม่เกลือ
ดูซิดูซิ
ไอ เอเปิล ปิ๊ปปี้ กับเย็ดร่างสอง ตึ้ง ปิ๊ปปี้
เกลือเรียบร้อย
ร่างเดียงกันเลย
อืมนั่งเรียงเลย
ใส่เลย
ใส่เลย
สิ
เหลือกี่ซองคะน้องโทริ
ใส่ซอง
สี่ซองสุดท้ายแล้ว
แล้วสี่ เฮ้ย
ปีเกีย
มีทองไหมมีทองมีลุงอีกไหมเนี่ย
ไหนไม่เห็นเลย มองไม่เห็นอะไรเลย
อีเกีย ยีรามี่ ตึงกับเย็ด
เนี่ย
เกลือนะครับเกลือ
ใส่ ทำกับเย็ด
อ่ะซองต่อไปเลยค่ะน้องโทริ
อันนี้ก็ต้องใส่ด้วยจริงๆนะ
อือฮะ
ได้เป็นร่างเรียง ได้เลยนะ ตึ๊ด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  อะไรรู้ไหมนี่ อินเซล ทามะทามะ ไม่เห็น ปิ๊ก อะไรการ์ดคุณปู่
ไหน
การ์ดคุณปู่เทรนเนอร์
ไหน
งานวิจัยของศาสตราจารย์
อ๋อเหรอ
สองซองสุดท้าย
สองซองสุดท้าย
เอช อาร์ ยังไม่ออกเลย H เห็นแล้วแป๊บมีอะไรเนี่ย
<laughs>
เห็นแล้วแป๊บมีสีลงเป็นไรเป็นไร
จะเป็นลุงอะไร ก็
อืม
ฟันลุงหรือเปล่า มุคุรุ
อืม
อ้าว เฮ้ยโดนหลอก
ไม่ใช่ไม่รู้
อืม
<laughs> เกลือนะคะเกลือ
เฮ้ยก็เห็นขาวๆ นี่พอเห็นตรงแดงตรงนี้เนี่ยไฟหน่อย
อ๋อ อันไหน
แบบนี้
อ่ะซองสุดท้าย
ฮอกเนี่ยเหรอ
ใช่ พัฒนามาจากมุคุเบิร์ด
ซองสุดท้าย
ไม่ได้อะไร
อีดูไม่ดีเลย เอริบู เฮ้ย อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ตัวอะไร ตัวอะไรไม่ไปแล้ว
เกลือนะคะเกลือ
ไหนบล็อกนี้ เหลือเวลาอยู่ไหม
หมดแล้วสามสิบซอง
เหลือเวลาอยู่ไหม
อืม
เหลือเยอะไหม การ์ดเด่นๆที่โทริเปิดวันนี้คือพวกนี้เอง เป็นใบแบบนี้
ชอบชอบชุดไหนที่สุด ชุดไหนที่สุด
ชุดนี้
ชอบชอบใบนี้โอคาซารุใช่ไหม
ไม่ใช่ชอบ ไอเบ ชอบเอลฟุน
ชอบเอลโฟน
คุณ
น่ารักดี น่ารักดี
เอ
ตอนนี้
อ่ะจบคลิปกันเลยเนาะนานแล้วคลิปวันนี้อ่ะตอนนี้ปิดคลิปเลยลูก
ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งที่ช่องโทริพานั่งรถไฟด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ